สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้การอ่านพระคัมภีร์จำในหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพระธรรม หนึ่ง เปโตรบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ ยี่สิบห้า พระธรรมตอนนี้สอนเราอย่างชัดเจนให้เรามีบ้านฝ่ายวิญญาณคือคริสตจักรดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่นจากภายนอกเพราะเราถูกเรียกจากความมืดสู่ความสว่างให้เราเป็นพยานและมีชีวิตที่อยู่ภายใต้กฎหมายของบ้านเมืองยำเกรงผู้ที่มีอำนาจปกครองทนทุกข์ก็จะทนทุกข์อย่างชอบธรรมและเป็นแบบอย่างในการรับใช้เพราะพระคริสต์นั้นเป็นแบบอย่างให้เรามีข้อพระคำที่ผมอยากจะให้เราท่องหรือเราจะจำได้ในข้อที่เก้าบอกกับบอกว่าพวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อพวกท่านจะประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์และข้อที่ยี่สิบสี่บอกกับเราอย่างชัดเจนว่าพระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปทั้งหลายของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นเพื่อว่าเราจะตายต่อบาปได้และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรมด้วยบาดแผลของพระองค์พวกท่านจึงได้รับการรักษาให้หายอาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอให้ดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ